สวัสดีครับวันนี้เรากลับมากับช่อง JKJB Studio นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโมเดลวันพีซนะครับ นี่โมเดลวันพีซ นี่นะครับ ไม่รู้ของปลอมของแท้นะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อย แต่ไม่ต้องคอมเมนต์แบบโอ้ดูรู้ว่าของปลอมว่ากระจอกอะไรอย่างนี้ไม่ต้องมาคอมเมนต์นะผมไม่ชอบ นี่ ถึงว่าไปมันจะเป็นตัวอย่างนี้นะครับโมเดลวันพีซ ก็ตัวนี้ชื่อมังกี้ดีลูฟี่นะฮะใครๆหลายคนอาจจะรู้ ว่าจะมีรอยถลอกนะฮะแต่ไม่รู้ว่าของแท้ของปลอมนะฮะ นี่ ไม่รู้ว่าลูฟี่น่าจะภาค ช่วงแรกๆเลยเพราะมันใส่ชุดสีเหลืองอะแต่ภาคหลังๆมันใส่ชุดสี แดงนะฮะ มันจะปิง นะฮะ ก็รู้สึกว่ารายละเอียด detail ก็ดีอยู่นะเนี่ย ผมชอบตรงไอ้ดาบนี่มากแต่ตรงเนี้ยดูดินะฮะเนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นสีแดงอะเนี่ย มันเป็นสีแดง แต่ตรงเนี้ยมันเป็นสีทองผมชอบนะ แล้วก็ตรงสร้อยคอตรงเนี้ยจริงๆมันไม่มีหรอกมั้งแต่เขาทำให้มันเท่เลย แล้วก็รายละเอียด detail กล้ามเกิมอะไรอย่างงี้ดีนะแต่มันเสียตรงที่ว่าเป็นมือสองไง นี่นะฮะ แต่ตรงหน้ารู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้นะฮะ ก็ได้ฮะตรงช่วงรายละเอียดตรงช่วงตัวนี่ก็ นี่นะฮะ เป็นมันยืนทำอย่างนี้ ตุ้มคอแตกนี่ฮะ นี่ จะเป็นอย่างนี้นะนี่รายละเอียด detail ตรงนี้ ส่วนตรงช่วงล่างเนี่ย มันจะเป็นลูฟี่ใส่รองเท้าแตะกางเกงสีน้ำเงินจริงๆภาคใหม่มันจะต้องมีนะผ้าอะไรไม่รู้คาดอยู่ตรงเนี้ย แต่อันนี้ไม่มีนะมีกระเป๋าอยู่สองข้างตรงนี้นี่ อันนี้เราไม่ซูม กล้องไปหมดแล้วกล้องไปหมดแล้ว นี่ นะคะก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้อาจจะดูสั้นหน่อยนะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะคะก็ขอโทษที่หายไปนานนะคะไปลงคลิปเป็นอาทิตย์แล้วล่ะ นะคะก็ขอสวัสดีครับ